ขอไข่
ประเภทขอไข่
อ่าก็เลยไม่ไม่ต้องไปชิงกับใครรอชิงอย่างเดียว
รอชิงที่สาม
อ่ามาดูว่าเพชรชมพูกับมณีแดงนี่แหละ
อันที่พอกำนันติ่งเมื่อกี้นี่เพิ่นมาสลี
เออ
พอคือสิบ่ได้ยังเมื่อดอกเนาะ
แล้วตะเวน
แล้ว
อ่า อันแล้วหกหกโมงเลยเมื่อ
คันคันที่ผมสิได้ย่างมาลูกศิษย์ลูกก็สิไปหนองบัวลูกศิษย์ไปส่งแบบไปหากันเลย
อ้าวเหลือแค่หกเจ็ดรอบพี่น้องอดเอา
เออหกเที่ยวหกเที่ยว
เอา คิดว่าประมาณ ตอนนี้ก็
สี่โมงสิบหกนาฬิกา
สี่โมงสิบนาที
เออ
ก็สี่ซิงอยู่ประมาณห้าโมงปลาย
ห้าโมงเนาะไม่เกินไม่เกินหกโมงเออ
อ่าพอดี เออบ่คำบ่คำ
บอกครับบอกครับพอดี
มือก็ซิงประมาณห้าโมงปลาย
ประมาณนี้แหละเออซ้ำเออซ้ำกันนี่
เออเอาซ้ำนี่แหละเอาซ้ำ แล้วมืออื่นสิไว้วันนี้ได้
เป็นยัง
ไอ้เฮือหนองคายกับเฮือใหญ่นี่แบบนี้เออสปีดมันก็ไว้กว่ากันบาดนี้
เออ สปีดมันคือเรือโบราณนี่เออ
เอออันนี้มันน้อย
แม่นแล้ว
เออมันน้อยเพิ่นสั่นเออมันก็ใช้เวลาโดดแด่
เออ
เออ ได้อยู่บ่ล่ะอาจารย์มาเป็นทานเบิดบอกกันหน่อย
นะเออ
เออเปิดเปิดไปสามวิ
ครับผมโอเคโอเคครับ
เออเอาอดเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด
แต่วัน
เอ่อ สิบเมื่อก็จะเฝ้าเมื่อให้เบิ่งเฮือ
กันเมื่อแล้วสิบรู้เรื่องนะเพื่อน
แม่นเบิ่งเฮือรุ่นพ่อตู้แม่ตู้ส่วงกันก่อนแหม
เออ
อ่า
ครับ
จังหน่อยอีพ่อกำนันเต็งใจขึ้นนี่ไปโยงท้ายเติ้มเติ้มให้จังไดล่ะบาดนี่
อ่า
อ่า
เอาในช่วงที่ รอการแข่งขันเรือนะคู่ชิง รอบรองชนะเลิศนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะสำหรับผู้สนับสนุนนะครับการจัดการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานนะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับนะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายนะในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณไปยังสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคจังหวัดหนองคาย นะสถานีตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายนะหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงนะจังหวัดหนองคาย นะกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่ห้านะครับวิทยาลัยการ อาชีวศึกษาจังหวัดหนองคาย นะโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารนะด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดหนองคายนะครับด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดบึงกาฬนะบริษัท ที โอ ที สาขาหนองคายนะฮะ ตรวจคนเข้าเมืองเมืองหนองคายนะครับนะฮะทมหนองคาย มูลนิธิสว่างคงคาธรรมสถาน นะครับวิทยาลัยการอาชีพหนองคาย กองกำกับการ สิบเอ็ด กองบังคับการตำรวจน้ำจังหวัดหนองคายนะฮะไทยลองโบ๊ท ที แอล บี ไทยลองโบ๊ทนะครับ นะที่สนับสนุนนะครับนะฮะในการจัดการแข่งขันเรือยาวนะชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า นะกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายนะครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับเมื่อเช้านี้มีพิธีเปิดนะครับอย่างเป็นทางการนะครับก็ได้รับเกียรติจากพ่อเมืองหนองคายของเรานะครับท่านราชันชุนหัวนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะพร้อมด้วยท่านรัฐศาสตร์ชิดชูรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายท่านชาญชัย คงทันรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย
เพราะนั้น ขอพระขอบใจมายังทานคำแหวนปัญญานุวงศ์ ห้องเจ้าแขวงแขวงบริคำไซ ท่านสมยงสุวรรณมงคล ห้องหัวหน้าแผนกการต่างประเทศแขวงบริคำไซ ท่านสายคำวงคำทอง ห้องหัวหน้าห้องว่าการแขวงบริคำไซ ท่านคำปุณศรีหาราช ห้องเจ้าเมืองเมืองท่าพระบาทแขวงบริคำไซ ท่านหนูไก่ราชวงศ์ ห้องหัวหน้าแผนกศึกษาธิการและกีฬาแขวงบริคำไซ ท่านสีหอมสอนมณี ห้องหัวหน้าแผนกแถลงข่าวและวัฒนธรรมท่องเที่ยวแขวงบริคำไซ ท่านสิงห์คำสุวรรณคำ ห้องหัวหน้าแผนกอุตสาหกรรมและการค้าแขวงบริคำไซ ท่านไสยเดชจันทิสอน ประธานสภาการค้าและอุตสาหกรรมแขวงบริคำไซ ท่านพันโทวงวิไลอิทธิสาร หัวหน้าด้านสากลปากสันบึงกาฬ ท่านแก้ววงศักดิ์ ดวงพระจันทร์ประธานสมาคมห้างอาหารกินดื่มบันเทิง แขวงบริคำไซ ท่านเกตคูณคำจันทราพันธ์ หัวหน้าแขนงคุ้มครองเวียกงานชายแดน ท่านดอนแก้ววินามวงศ์เลขาห้องเจ้าแขวงแขวงบริคำไซ
แล้วก็ต้องนะครับ ขอบคุณไปยังนะครับ ผู้ทรงเกียรตินะครับท่านดรยุทธนาศรีตบุตรนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายนะครับท่านดรจรุนจิตรัตน์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายท่านสมปองจันทพันธ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายท่านมนตรีหมวกสวัยปลัดองค์การบริหารนะส่วนจังหวัดหนองคายและก็ที่สำคัญก็คือท่านกระแสตระกูลพรพงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหนองคายนะครับ
พร้อมกันนั้น วันนี้ก็ต้องขอบใจทั้งตัวแทนจากทางนครหลวงเวียงจันทน์อีก เริ่มด้วยท่านประกาศิษย์ไซโกศรี จากสหพันธ์เฮือสวงนครหลวงเวียงจันทน์ ท่านบุญทันโพธิสุนทร จากสหพันธ์เฮือสวงนครหลวงเวียงจันทน์ ท่านบุญสงฆ์โนนแก้ว ห้อง ห้องการแผนก กีฬานครหลวงเวียงจันทน์ท่านตั้มดาราแสง จาก ห้องการกีฬานครหลวงเวียงจันทน์ ท่านอุทัยแสงวิไล เลขาสหพันธ์เฮือสวงนครหลวงเวียงจันทน์ซึ่งวันนี้ได้เดินทางข้ามมาเบิ่งลูกเบิ่งเต้า
อ่า
จนจบห้องคัดเลือกเลยก็ว่าได้
อ่าต้องนะฮะและก็ นะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับอาหารรสชาตินะครับอาหารถูกปากรสชาติถูกใจนะไม่ว่าจะเป็นข้าวปุ้นข้าวจีนะครับไว้ต้อนรับพี่น้องที่ครัวคุณน้องนะครับโดยท่านกระแสตระกูลพรพงศ์
เจ้า
นะครับท่านยุทธนาดรยุทธนาศรีตบุตรนะครับนายก
พร้อมนั้น
องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย
เจ้า
แล้วก็ท่านรองวัชโรนวทาตรีนะครับ
เจ้า
รองนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายและก็กลุ่มรักหนองคาย
เจ้าพร้อมนั้นประชาสัมพันธ์ถึงทีมงานนาวาศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เดินทางข้ามฟากจากด่านท่าเรือมือเช้านี้ตอนนี้เรือทีมงานนาวาศักดิ์สิทธิ์จะข้ามฟากแล้วเจ้าถ้าหากได้ยินเสียงตามสายนี้แล้ว ลงเรือเลยเจ้าเพราะว่าพี่น้องจะข้ามเมือแล้วมืออื่นค่อยมาใหม่ อ่ามือมือมือนี้มือนี้ก็ต้องข้ามไปก่อน มืออื่นค่อยว่ากันใหม่นะ สำหรับนาวาศักดิ์สิทธิ์เจ้า
นะสำหรับวันนี้นะครับยังไม่เสร็จสิ้นตอนนี้ก็งวดเข้ามา ถึงรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับในประเภทโบราณนะครับ
เจ้า
ไม่เกินสี่สิบห้าฝีพายนะฮะ ยังเหลืออีกประมาณหกเที่ยวเนาะรอบรอง
ตอนนี้เหลือหกเที่ยวอาจารย์หอบฮองกับหอบสิง
รอบรองสามเที่ยว กับรอบชิงสามเที่ยวเป็นหกเที่ยวนะครับ
อ่า เจ้า ถือว่าปล่อยเหืออีกสองฮิตแล้วเขาก็จบการแข่งขันในวันนี้
เอ อโอ้โหนะ
อ่า
นะตามเป้าเลยทีเดียว
ตามเป้าหมายเลยเจ้าตามเป้าหมายเลย
อ่า นะครับหงแก้วฟ้านะครับซึ่งมาเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม A นะครับในร่องน้ำแดง นะพบกับอันดับที่สองของกลุ่ม
เจ้า
B ก็คือฉัตรชัยนาวา
ถูกต้องเจ้า
นะฮะร่องน้ำน้ำเงินนะครับ
ไผชนะจะเข้าไปหอบชิงชนะเลิศประเภทกอไก่
อ่า แม่แล้ว
ซึ่งจะไปถือกันครับผู้ชนะระหว่าง
นางคำบิวกับ นางคำหยาด
อ่า
โอ้
อ้าว ส่วนอีกหนึ่งคู่ จะเป็น
นะครับ ประเภทขอไข่
หอบห้องชนะเลิศประเภทขอไข่
อ่า
จะเป็นการพบกันระหว่างเฮือเพชรชมพู
ท้องน้ำแดง
เจ้าจะพบกันครับ
อ่ามานี้แดงเงือมานี้แดง
เจ้า
นะครับผู้ใดโอ้ไปพ่อกับผู้ละเจ้าแม่เฮาเจ้าแม่คำหยาด
ผู้ใดชนะ อ่า ไปชิงอันดับที่หนึ่งประเภทขอ
นะครับ อ่า
ส่วนผู้ใดเสียจะได้อันดับที่สามประเภทขอโดยอัตโนมัติเลย
แม่นแล้ว
เนื่องด้วยบ่มีคู่ต่อสู้ในรอบชิงอันดับที่สามประเภทขอไข่เจ้า
เออ เออ เอออ่ะ นะพวก
อดเอาพี่น้องเหลือเหือ หกลอง
อ่าตอนนี้เรือโบราณทั้งเจ็ดลำเรือนะครับอ่าหกลำเรือก่อน
เจ้า
เอาหกก่อน นะครับขึ้นไปเลยครับตอนนี้อ่าเห็นอยู่ไวๆนะครับลำไหนเอ่ย
เบิร์ดเอาบ่ โอ้ไปละไปละเริ่มไปละพน้องมาแน่งไปละ
อ่าอยู่ข้างบนนั้นก็มีแล้วนะฮะ
อ่าอยู่เถอะ
เกาะทุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า
อ่าพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าจับตาไปที่ต้นทุน นะเป็นเรือโบราณนะครับประเภท กอไก่
เจ้า
นะครับ เพื่อหาผู้ชนะเข้า